เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมากามินได้จัดแถลงข่าวที่โรงแรมแกรนด์โฟร์วิงส์คอนเวนชั่นศรีนครินทร์ โดยมีทนายพรชัยพฤกษ์พิชัยเลิศ และทนายนพกฤษใสแก้วยอดร่วมงานในฐานะผู้ดูแลดำเนินการฟ้องร้องในครั้งนี้ พร้อมด้วยล่ามแปลภาษาไทย และเกาหลีเพื่ออำนวยความสะดวกในการสื่อสาร และนี่คือประโยคเด็ด ๆ ที่คัดมาให้แล้วของกามินที่เธอได้พูดในแถลงนี้ คนไทยหลอกง่าย ไม่เคยพูดและคิดแบบนั้น ฉันได้รับความรักมากมายจากคนไทย จะพูดประโยคแบบนี้ออกมาได้ยังไง ถ้ามีคนพูดออกมาให้ไปถามคนที่พูดไม่มีเหตุผล ที่จะต้องพูดประโยคนี้กับใครเลยตอนที่มีข่าวมีคอมเมนต์ไม่ดีออกมาเคยคิดว่า เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็ง แต่ที่จริงแล้ว ฉันเป็นคนธรรมดาพอเห็นคอมเมนต์แย่ๆก็รู้สึกเสียใจ การคบกันไม่ได้มีปัญหาใหญ่ เลยเป็นตัวเองที่ไม่เข้าใจภาษาไทยมีปัญหาแค่เล็กๆ น้อยๆ ไม่ได้มีเรื่องของคนอื่น ที่ทำให้เลิกกันฉันพยายามอย่างเต็มที่ และเขาก็เห็นถึงความพยายามนั้น ฝากข้อความถึงเขาคนนั้น ขอบคุณมากๆ ขอให้ทานข้าวเยอะๆ และดูแลสุขภาพด้วยขอให้มีความสุขมาก ฮ่าฮ่า คนมักจะพูดเป็นคู่รักคอนเทนต์สำหรับกามิน มันคือความรักที่จริงไง